คุณป๊อปปองกูลที่เป็นคนเดียวกับป๊อปแคลอรี่บลาบลา
และเป็นคนละคนกับ God Fucking Hero
เพิ่งจะแถลงข่าวอธิบายเรื่องความสัมพันธ์ซ้อนให้กับนักข่าวที่ไปกันอย่างล้นหลามมากๆ
อืม
แล้วคุณป๊อปก็พูดว่าเขาได้สร้างโลกสองใบขึ้นมาให้กับผู้หญิงแต่ละคน โดยที่ทั้งสองคนนั้นไม่ล่วงรู้ถึงการมีอยู่ของโลกอีกใบหนึ่งเลย
Vantage Point วันนี้ครับจะชวนคุยว่าในโลกดิจิตอลในโลกทุกวันนี้เนี่ยเราสามารถสร้างโลกสองใบบนโลกออนไลน์ได้หรือเปล่า
สวัสดีค่ะ สู้ชิงค่ะ
อูสปินนายครับ
คือปูพื้นไปนิดนึงก่อน แต่เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่ก็คงจะพอรู้เรื่องอยู่บ้างละว่าในช่วงแบบ
อืม อืม
สามสี่ วันที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง ก็คือมีความสลับซับซ้อนทางความสัมพันธ์ของคุณป๊อปปองกูลที่แต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
ในขณะที่แฟนที่คบกันแล้วก็แฟนคลับก็เห็นภาพคู่ร่วมกันอะไรแบบนี้เนี่ยเป็นอีกคนเป็นคนละคนกัน
อืม
ผู้หญิงสองคนนี้เป็นใครมาจากไหนทำไมถึงกลายเป็นว่าทั้งสองคนเป็นแฟนกับคุณป๊อปได้
โดยที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้แล้วก็ไม่ใช่ระยะเวลาสั้นๆ
อือหือ ใช
คือคนหนึ่งสิบ่สี่ปีคนหนึ่งสิบปี
ก็คือเหมือนกับว่ามันที่บอกไปตอนต้นนั่นแหละว่ามีโลกสองใบมาซ้อนกันอยู่
อืม
แบบนี้เนี่ยในกรณีออฟไลน์เราก็จะเห็นได้บ่อยคือเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นมานานมากละการที่มีสองบ้าน
อืม
ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายจะมีสองบ้านบ้านใหญ่จะบางทีก็จะไม่ใช่บ้านใหญ่บ้านเล็กด้วยนะบางทีก็แบบไซส์เท่ากันนี่แหละแต่ว่ามีสองบ้าน
อ่าอ่า ใส่เท่ากัน ฮะ
แล้วก็จะต้องเหมือนกับว่าจัดการชีวิตแบ่งออกเป็นสองตัวตนไปโดยสิ้นเชิงอาจจะมีแบบลูกสองที่บ้านนี้บ้านนี้มีลูกหนึ่งหรืออะไรเหมือนคล้ายๆกับเลือดข้นคนจางอะไรประมาณเนี้ยเออคุณประเสริฐมีสองบ้านสองบ้านนี้ก็ไม่เคยก็ไม่รู้ว่าอีกบ้านนึงมีอยู่คือโอเคอาจจะมีบางกรณีที่แบบบางบ้านรู้
อืม เออ บ้านหนึ่งรู้บ้านหนึ่งไม่รู้อะไรอย่างงี้
เออบ้านหนึ่งไม่รู้อะไรแบบเนี้ย
อ่า
อันนี้ย้ายมาเกิดขึ้นบนโลกออนไลน์บ้างคราวนี้ไม่ได้มีแบบเป็นบ้านแบบนั้นแต่ว่าก็คือมีการสร้าง Facebook Account ขึ้นมาแบบสอง Account เพื่อที่จะแยกโพสต์ไปเลยว่าอันนี้เป็นโพสต์ของคนที่รู้จักแฟนคนนึงอันนี้เป็นโพสต์ของสำหรับแฟนอีกคนนึง
อืมซึ่งในโลกความเป็นจริงเราลองมาคิดเอ่อเปรียบเทียบดูว่าถ้าเกิดเราสร้าง
อืม
Facebook Account ขึ้นมาสอง Account จริงๆเพื่อเพื่อสร้างโลกสองใบอย่างที่คุณป๊อปบอก
อ่าฮะ เออ
อ่า Account หนึ่งไว้คุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง Account หนึ่งไว้คุยกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งโดยที่ผู้หญิงก็จะเข้าใจว่าคุยกับคุยกับตัวตัวจริงๆอยู่แล้วแหละ
อือหือ เราเป็นแฟนอย่างถูกต้อง
อ่า
อืม
โดยที่ไม่รับรู้ว่าเจ้าเอ่อผู้ชายเนี่ยมี Facebook อีก Account หนึ่งอยู่
อ่าฮะคือปกติอะบนโลกออนไลน์เวลาที่เราเห็นการแบบคล้ายๆกับ fraud แบบนี้มันมักจะเป็นการที่เขาเรียกว่าเป็น identity theft ก็คือแบบเป็นโจรที่ขโมย
อืม
identity ในกรณีนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นแบบคนที่ไปแอบสวมรอยเป็นดาราแล้วก็ไปหลอกคนอื่นว่าฉันเป็นนาย A ทั้งที่ฉันไม่ใช่นาย A
อืม
แต่อันเนี้ยมันแบบมันเป็นเคสที่เอ่อผิดจากปกที่เราจะคุ้นเคยกันตรงที่ว่าก็เป็นเขาทั้งสองคนคือทั้งสอง
ไม่ใช่ identity theft
account เนี่ยใช่เป็นเขาเองคนเดียวและเขาก็เป็นเจ้าตัวที่มีสิทธิ์ที่จะสร้างอย่างถูกต้องเพราะว่ามันเป็นเขา
อ่า เพราะเป็นตัวตนจริง
เออเพียงแต่ว่ามันกลายเป็นเหมือนกับอวตารเหมือนกับว่าเขาสร้างอวตารขึ้นมาสองอันแล้วก็เอาไว้ใช้จัดการชีวิตสลับกันไปถามเลยว่าทำได้จริงไหม
ๆอืม
เอ๊ะ ทำได้จริงไหม มันคงทำได้จริงแหละ เพราะว่าเขาทำมาแล้ว
อ่า
แสดงให้เห็นแล้ว
ถามว่า ถามว่าแปลกไหมที่หนึ่งคนจะมี Facebook สอง Account ยืนยันว่าไม่แปลก
อืม ใช่
เพราะว่าเราก็เชื่อว่าจำนวนมาก
มีเหรอ?
<laughs> เดี๋ยว
เพิ่งรู้วันนี้ เอ๊ะ อันนี้มัน สปินเทนใช่ไหม?
เราเชื่อเราเชื่อว่าคนจำนวนมากมี Facebook มากกว่าหนึ่ง Account
อะฮะอาจจะด้วยเหตุผลต่างๆเอาไป
คือไม่ใช่ ใช่ก็คืออาจจะไว้คุยเรื่องงานสมมุติว่าอ่ะอีก
ส่อง อะฮะ
account หนึ่งเนี่ยไว้ add เฉพาะเพื่อนที่ทำงานก็มีและอีก
อืม
account หนึ่งก็เอาไว้แบบว่าเอ่อหยาบคายกับเพื่อนๆ
อืม
อันเนี้ยไม่ใช่เรื่องแปลกคือหมายความว่าทั้งสอง account เป็นตัวตนของเราจริงๆทั้งสอง account เนี่ยไม่ใช่เรื่องแปล่ก
ใช หรืออาจจะเป็นแบบว่ามีอีก account หนึ่งเอาไว้สำหรับการที่จะไปคอมเมนต์ในแบบที่ไม่อยากจะใช้ชื่อตัวเองคอมเมนต์ คือเป็นคนชอบคอมเมนต์มาก
อ่า
ตามแบบเพจต่าง ๆแล้วรู้สึกว่าไม่อยากให้เพื่อนมาเห็น
ๆก็สลับกัน สลับกันคือตัวตนจริงคือ
เออ
account หลักเนี่ยเป็น account สุภาพแล้วก็อีก
ใช่
account หนึ่งเอาไว้หยาบคายอะไรอย่างนี้
ครับค่ะตลอดเวลาอีกอันหนึ่งก็จะแบบไอ้นู่น ไอ้นี่ เออ ก็เป็นไปได้
อ่า
แล้วแต่จุดประสงค์ของการจะมีหลาย แอ็กเคานต์
เพราะฉะนั้นประเด็นที่ว่าคนหนึ่งมี Facebook สอง Account แปลกไหมไม่แปลกแล้วก็อุปกรณ์ที่จะต้องใช้
ไม่แปลก อือฮึ
ก็ไม่แปลกเพราะว่าเดี๋ยวนี้โทรศัพท์หลายรุ่นโดยเฉพาะโทรศัพท์ Android เนี่ยสามารถลง Facebook ได้สองแอปพร้อมกัน
อือฮึ
หรือแม้กระทั่งแอปหลักแอปเดียวกันเนี่ยก็สามารถที่จะสลับ Account กันได้ไม่ยากแล้ว
คืออย่างที่ อย่างที่แบบว่าอาจจะมีขั้นตอนมากสุด ก็คือใช้แอปพลิเคชันเฟซบุ๊กนี่แหละ
อืม
แล้วก็ sign out เอา คือ sign out log in ใหม่
อ่า
sign out log in ใหม่
แต่วันหนึ่งต้องทำกี่รอบ
ก็เสียเวลานิดหนึ่ง ถ้าหากเป็นคนติดเฟซบุ๊กก็จะเสียเวลา
อืมอืมอืม
แต่ก็ทำได้คือทั้งบนแอนดรอยด์และ
แล้วมีโอกาสพลาด
iPhone อาจจะพลาด อาจจะลืมไปว่าแบบ account นี้ผิดว่ะ อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่สิบปีไม่พลาดเลยนี่ก็ไม่ธรรมดานะ
อืม เออ สุดยอดหรือ
ก็ถือว่ารอบคอบ
หรืออาจจะแบบลงแอปเสริม ก็จะมีแอปเสริมที่ทำให้สามารถที่จะแบบกดเลือกได้ง่าย
อืม
ๆ เลยว่า วันนี้จะโพสต์แบบอันนี้ อันนี้ จึ๊ก ๆ ๆ สลับกันไปก็มีแอปพลิเคชันให้เลือกใช้มากมาย
อืม อืม
ไม่ได้ อ ไม่ชี้โพงให้กระรอก แต่ว่าอาจจะ
แต่ก็มี social tool เยอะมากที่สามารถทำได้เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่คนหนึ่งจะมีสอง
เออหาหาเองได้อือฮึ
Account
อือฮึ
ไม่แปลกที่สอง Account นี้จะมีตัวตนที่แตกต่างกันแต่มาดูค่วามแปลกนิดนึงของเคสนี้ก็คือมีเป็นตัวตนจริงทั้งสอง
ใช
Account
อะฮะ
แต่ลองนึกดูนะครับว่าสอง Account นี้เนี่ยแต่ละคนไม่รับรู้ของการมีอีก Account หนึ่งอยู่
ได้ยังไง
ถ้าเกิดลองเปรียบเทียบว่าอ่ะตัวผู้ชาย
อะฮะ
มี Account ที่ Account หนึ่งก็คือผู้หญิงคนหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คือผู้หญิงคนหนึ่งเพราะฉะนั้น friend
อืม
กลุ่มเพื่อนที่จะอยู่ในนี้เนี่ยก็จะเป็น friend ของผู้หญิงคนนั้น
ต้องแบ่ง friend กันด้วย
ต้องแบ่ง friend กัน
เออ
คือหมายความว่าจะมีเพื่อนคนใดคนหนึ่งเป็น friend ทั้งสอง Account ไม่ได้
ใช่ ซึ่งเพื่อนที่บอกว่าจะเป็น friend ทั้ง สอง account ก็คือจะเป็นเพื่อนของคุณป๊อปนั่นแหละ ที่จะเป็นแบบ mutual ได้แต่เขาก็จะอย่างนั้นไม่ได้
ใช่
เพราะเนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องเก็บเป็นความลับเอาไว้ให้รู้ในกลุ่มเล็ก ๆ เท่านั้น
อืม
ก็จะแปลว่าแต่ละเฟซบุ๊กน่าจะหลัก ๆ แล้วเป็นเพื่อนที่รู้จักมาจากทางผู้หญิง
อืม
เพื่อนของผู้หญิง
ซึ่งก็มีข้อมูลว่าอย่าง Facebook ของคุณป๊อปที่เป็น
หรือคนที่รู้จักพร้อมกัน
Account หลัก
อะฮะ
ก็จะโพสต์รูปคู่กับคุณโบบ่อยๆคนที่เขาไม่ได้แต่งงานด้วยอ่ะ
อื ม
บ่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย publicly แล้วเนี่ยในที่สาธารณะก็จะรับรู้ว่าคุณป๊อปเนี่ยมีแฟนชื่อโบหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ
เพราะฉะนั้นคำอธิบายที่จะสมเหตุสมผลที่สุดเลยก็คือ
อืม
คนที่คุณป๊อปแต่งงานด้วยคือคุณปลา
อืม
ไม่ติดเฟซบุ๊ก ไม่
ก็เป็นไปได้
ไม่มีตัวตนบน Facebook เยอะขนาดนั้นไม่ไม่นิยมการจะแบบอยู่บน
อืม
Facebook ก็ ก็อย่างเดี๋ยวนี้ก็ยังมีคนแบบนี้อยู่เยอะนะคือ
ก็เยอะมากเยอะมาก
ไม่ได้อยากมีชีวิตอยู่บน Facebook เพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยได้เห็นอะไรที่แบบว่าอาจจะมีคนแชร์ อาจจะมีคนแท็ก อาจจะแบบเกิดการเห็นอะไรขึ้นมา
อืม
แปลว่าเป็นไปได้ที่เขาอาจจะไม่ค่อยติดก็ได้
อืม
ถูกไหม
หรือไม่ติดเฟซบุ๊กทั้งสองคน
วิเคราะห์กันจริงจังมาก ก็เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้อีกเหมือนกัน
แต่ก็มีความรู้สึกว่า เอ่อ อันนี้อาจจะเป็นไปได้น้อยกว่า เพราะว่าเราจะเห็น activity ต่างๆของคุณโบใช่ป่ะ แล้วก็สุดท้ายก็มาใช้
อืม
Facebook เป็นเครื่องมือในการที่จะเขียนโพสต์ เป็นสื่อกลางที่จะเขียนโพสต์ อธิบายชี้แจงเรื่องทั้งหมด แล้วก็มียอดแชร์ไปเป็นแสนๆ เกือบ สองแสน ครั้งอะไรอย่างนี้เนี่ย
อืม
ก็เป็นไปได้ว่าคนนึงอาจจะติด Facebook มากกว่าอีกคนนึง
อืม
อือฮึ
ทีนี้สามารถ maintain ความสัมพันธ์แบบเนี้ยได้ระยะเวลา สิบ ปี โดยที่
มันยาก
ไม่มีโลกใดโลกหนึ่งรับรู้การมีถึงอีกโลกหนึ่งเนี่ย
มันยาก
น่าจะเป็นเรื่องยากมาก
สมมุติว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นนอกจากวงของเราไปนิดนึง ก็คือสิ่งที่เรียกว่า
อืม
people you may know คุณอาจจะรู้จักคนนี้
อือฮึ
แล้วแบบเสนอขึ้นมาบ่อยครั้งที่เราแบบ เฮ้ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่มัน มันเป็นเพื่อนของเพื่อน หรือว่าอยู่ในวงเดียวกัน หรือว่าบางทีอย่างของกรณีของเราอะ คือคุณป้าที่เป็นคนทำร้านซักรีดแถวบ้าน
อือฮึ
คือเอาผ้าไปส่ง ไม่เคยมีปฏิสัมพันธ์กัน ไม่ว่าจะทางช่องทางโซเชียลมีเดียไหน ไม่มีไลน์กัน ไม่มีตัวไม่รู้อะไรไม่มีอีเมลไม่มีอะไรเลยแต่มันมักจะ
Mutual friend ใดๆทั้งสิ้น อืม
suggest ขึ้นมาว่า people you may know แล้วก็แบบเราไม่รู้แม้กระทั่งชื่อเขาด้วยอะ แต่ว่า Facebook suggest ขึ้นมาให้แล้วเดาได้อย่างเดียวคือ
อืม
location
อืม
ดังนั้นก็จะต้องมีเหมือนกับว่ามันเอา location เข้ามาคิดคำนวณด้วยว่าคุณอยู่ที่เดียวกันบ่อยๆขนาดนี้เนี่ย คุณก็น่าจะรู้จักกันแหละ
เออซึ่ง
ดังนั้นก็อาจจะควรต้องมีกรณีแบบนี้บ้างป่ะ
กรณีที่เขาจะคุมไม่ได้ว่าเพื่อนคนใดคนหนึ่งเนี่ยจะ
อือฮึ
รับรู้ทั้งสองโลก
เออ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดรับรู้เนี่ยก็มีโอกาสที่เพื่อนคนใดคนหนึ่งคนนั้นเพื่อนของผู้หญิงก็ตาม
จะไปเห็นว่ามีอีก account หนึ่งหรือตัวผู้หญิงเองเลยก็ตาม
เออ หรือเพื่อนของหรือเพื่อนของอา
อาจจะเห็นอีก account หนึ่งขึ้นมาก็ได้ เพราะว่าคุณก็อยู่
ใช่
location เดียวกันบ่อย
อันเนี้ยคือ อันนี้คือสิ่งที่ออฟไลน์ทำไม่ได้
ๆ อะฮะ
คือออฟไลน์เนี่ยถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนเลย ถ้าบอกว่าไม่ใช่โลกดิจิตอลเนี่ย การตัดขาดแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ก็ได้คือเพื่อนเพื่อนค่นละกลุ่มกันเลย
เออ ใช
มีบ้านอยู่คนละที่กัน
บ้านแรกอยู่บ้านแรกอยู่พระรามสาม บ้านสองอยู่ประตูน้ำ
เออ <chuckles> อันนั้นบ้านกับที่ทำงานแล้วเปล่า <chuckles> แต่หมายถึงว่ามันสามารถที่จะตัดขาดกันได้เลย
<laughs>
แล้วก็
ใช่
แล้วก็ maintain เวลากันเออ
อือฮึ
ตอนเย็นฉันต้องอยู่ที่นี่นะ เพราะฉะนั้นจะไปหาได้ตอนดึก อา ตอนบ่ายฉันต้องทำงานนะ
อืม
ในขณะที่บอกอีกคนนึงว่าตอนเช้าจะต้องทำงาน ตอนบ่ายจะต้องว่าง อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมดูคล่อง
คืออันนั้นเนี่ยสามารถที่จะ ที่จะ maintain ได้
อะฮะ
แต่ในโลกของดิจิทัลแล้วเนี่ย มันสามารถที่จะมีระบบที่ suggest กันได้ตลอดเวลา รับรู้
มันพร้อมจะมาแบบชนกันได้เสมอ
เออ
ถ้าหากว่าสังเกตก็เป็นไปได้ว่าอีกส่วนหนึ่งอาจจะเหมือนกับว่าเขาอาจจะไม่ทันได้สังเกตเพราะมันไม่มีอะไรให้ต้องมาฉุกคิดหรือว่าสงสัยขึ้นมาไงพอมันไม่มีอะไรให้สงสัยพอเห็นอันนี้นิดนึงก็จะแบบเออไม่เห็นไม่เป็นอะไรหรอกหรือที่บอกว่าเคยมีภาพเอ่อออกข่าวคู่กันกับคุณปลาที่แต่งงานกันก็อาจจะเหมือนกับว่าเห็นแต่ไม่ได้คิดพอไม่ได้คิดปุ๊บมันก็ไม่มีอะไรให้คิดต่อแล้วนึกออกป่ะมันก็ไม่มีอะไรน่าสงสัย
อืม อืม อืมอืมอืม คือคือก็คงมีการระแคะระคายแต่ว่าในแถลงข่าวคุณป๊อบก็บอกว่าเออก็จะใช้วิธีการโกหกเอา
อืม อ่าฮะ
และถ้าเกิดโกหกไม่สำเร็จก็จะโกหกให้สำเร็จให้ได้นี่คือก็ใช้คำนี้
เออแต่อันเนี้ยดูเหมือนจะไม่ work แต่จริงๆ work นะคือในความสัมพันธ์น่ะที่เรายังอยู่แล้วเรายังรักอะ
อืม
เราจะมีแนวโน้มที่อยากจะเชื่อทุกอย่างที่เขาพูดคือการจะเชื่อว่าเขาไม่ซื่อสัตย์อะเป็นเรื่องที่ยากมากดังนั้นถ้าหากว่ามีข้ออ้างอะไรบางอย่างที่ขอให้ฟังขึ้นแค่แบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหอะแต่เราอยากเชื่อเราก็จะเชื่อตามนั้นแล้วเราก็จะคิดว่าเราคิดมากไป
<chuckles> คือ อ๋อนี่อันนี้อันนี้เป็นเรื่องใหม่เหมือนกันคือแปลว่าจริงๆแล้วจริงๆแล้วผู้หญิงการที่จะเชื่อได้เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น
อ้าว เออ
fact แบบสมเหตุสมผลหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็เออแล้วแต่กรณีบางกรณีคือแบบเหมือนกับบางทีเราก็ตัดนะว่าไม่อยากคิดต่อแล้วเอาเป็นว่าเราเชื่อแบบนี้แล้วกันเอาเป็นว่าไม่คิดเอาเป็นว่าแบบเราไม่คิดมากมากไปกว่านี้
ใช่ไหม อ่า ในขณะที่ฝั่งผู้ชายเองเนี่ยอย่างฝั่งคุณป๊อปเองก็บอกว่าถ้าโกหกไม่สำเร็จก็จะทำให้สำเร็จให้ได้ก็คือพอเห็นว่าผู้หญิงยอมรับแล้ว
อะฮะ
ก็เลยคิดว่าตัวเองโกหกสำเร็จแล้ว
เออ
แต่ความจริงแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้น้ำมีน้ำหนักมากพอขนาดนั้นก็ได้
อืมซึ่งก็ถ้าหากว่าฝั่งผู้หญิงไม่ได้อยากจะแบบว่าต่อความยาวสาวความยืดอะไรมากมายเขาก็ยังดูปกติดีนะเลยส่วนใหญ่แล้วก็ยังมาหาก็ยังแบบมีกิจกรรมพาไปกินข้าวไปเที่ยวกันก็ทุกอย่างยังโอเคทำไมจะต้องมา
อืมอืม อืม แล้วก็ยังแบ่งเวลาให้ได้อยู่ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่ามีมีอะไรผิดปกติอืม
เออ ก็เป็นไปได้อืม อาจจะแบบว่าไม่ได้ไม่ได้เจอผู้หญิงที่จะไปเช็กทุกอย่างไง คือบางทีก็จะมีคนที่แบบพอเขารู้ว่ามีเครื่องมืออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบว่าตามเช็กทุกอย่างทุกหนทางที่สามารถทำได้ <laughs>
อืมอืม คือมันก็จะแบบมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากกรณีนี้ก็คือเหมือนกับว่าคุณผู้ชายทั่วๆประเทศเราก็จะโดนผู้หญิงถามว่าเธอมี
อืม อะฮะ
Facebook กี่ account
เออ
อยู่ดีก็โดนสอบสวนขึ้นมา
ก็อาจจะแบบว่าใช้วิธีที่เขาทำกันบน Twitter ใช่เปล่าโพสต์ภาพแฟนลงไปบอกว่าถ้าหากคุณคบผู้ชายคนนี้อยู่ด้วยกรุณาหลังไมค์มาหาเราจะได้คุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
<laughs> เออ กลายเป็นต้องมาประกาศถามกันอีกเนาะ
เออ แล้ว Social Media แพลตฟอร์มอื่นล่ะ เพราะกรณีเนี้ยเขาพูดถึงเฉพาะแค่ Facebook ว่าเขามีสอง account
อ่าเรารับรู้กันว่าคุณป๊อปปองกูลเนี่ยมี
อืม
Instagram ที่ active มากๆด้วย
อือฮึ อะฮะ
ก็อันนั้นเนี่ยเขาโพสต์แต่เรื่องงานถ้าเข้าไปสังเกตก็คือจะจะไม่ได้มีเรื่องส่วนตัวให้แซวอะไรกันขนาดนั้น
อืมใช่ คือวิธีที่ถ้าเป็นเราแล้วเราจะรู้สึกว่าจะได้ผลน่ะเราก็จะพูดว่าอันนี้เป็นตัวเราเองนะ
อืม
ว่า Instagram เป็นที่ที่เอาไว้ใช้ในการติดต่องานด้วยคือมันไม่มีความ private ขนาดนั้นเฟซบุ๊กมันแบบเป็น
อืม
friends only เป็นเพื่อนเท่านั้นได้แต่ Instagram เนี่ยถ้าเป็นดาราแล้วก็
อืม มันจะ private Instagram ก็คงไม่ได้เนาะมันเป็นเรื่องงาน
private ไม่ได้เพราะว่ามันนี่เป็นแหล่งหานี่เป็นเออมันเป็นแหล่งหาเงินเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าเอออันนี้อยากให้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานเท่านั้นส่วนตัวมีอะไรเดี๋ยวเราไปโพสต์กันบน
อืมอืม อืม
Facebook Instagram ก็จะปลอดภัยใครเข้ามาดูก็ได้แล้วคน interact ก็เยอะ
อ่า อ่าหรือถ้าเกิดคนขุด ก็จะมีคนขุดเก่าๆหน่อย Instagram ก็อาจจะเจอบ้าง
อืม อะฮะ
แต่คือหมายความว่าก็ไม่ได้ไม่ได้มีมูลขนาดที่จะต้องมาบอกว่าเอาตอนนั้นคบใครตอนนี้คบใครอะไรอย่างนี้
ถ้าแคปชันไม่ได้บอกว่านี่แฟนฉัน มันก็อาจจะเป็นใครก็ได้ อาจจะเป็นแบบเหมือนกับแฟนคลับมาขอถ่ายรูปด้วย
อืม
เอาหัวชนกัน อะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็พอจะจัดการได้เนาะ
อืมรวมถึงการออกทีวีของเขาการออกรายการแต่ละรายการเนี่ยก็เป็นที่รับรู้กันจากจากการที่มีการขุดกรณีขึ้นมาเนี่ยก็บอกว่าจะไม่มีการพูดถึงแฟนคุณป๊อปเลย
อือฮึ อื
ในกรณีที่ออกทีวี
ม อือฮึ
ไม่พูดชื่อไม่พูดถึงความสัมพันธ์ส่วนตัว
อืม
อืม
นี่แหละก็ทำให้เขาสามารถที่จะเหมือนที่เขาเป็นคนพูดว่าทำให้รักษาโลกทั้งสองโลกนี้มาได้เป็นเวลานานแบบสิบปีขนาดนี้
อืมความคิดเห็นของเรา
อืม อือฮึ
คือเราคิดว่ามันเป็นไปได้แค่ไหนกับกรณีนี้
เดี๋ยวนะเรื่องเรื่อง Facebook Account อะง่ายสุดๆเลยคือการมีโทรศัพท์สองเครื่องที่จะได้ไม่ต้องมาเหมือนกับว่าสลับเปลี่ยน
อืม
Account กันอยู่เรื่อยๆ คือพกแบบเป็น
อืม
physical ไปเลยสองเครื่อง
ซูชิมีโทรศัพท์กี่เครื่องตอนนี้
อันนี้หมายถึงว่า <laughs> เดี๋ยวไปรื้อก่อน อันนี้หมายถึงว่าในในกรณีที่ไม่อยากยุ่งยากกับการแบบต้อง log out ต้อง log in ต้องใส่แอปแบบ third party เข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็มีมันเลยสองเครื่องแต่
อันนี้คือเขาใช้กันอยู่แล้วอย่างสมมุติว่าคนคนที่ทำงานที่เป็นแบบคล้ายๆเป็นเอเจนซี่ที่ต้องโพสต์ให้แบรนด์ใหญ่ๆอ่ะ
เออ ใช่ อะฮะ
แบบถือ Facebook Account ที่มีแฟนหลักล้านอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วโอกาสที่จะโพสต์ผิดกับ
อืม
Facebook Account ตัวเองก็แยกเครื่องไปเลยอันนี้ก็มีคนทำอยู่
ก็แยกไปเลย เออ อันนี้ก็เลยเป็น เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าพอเราจะ
อืม
raise ประเด็นขึ้นมาว่าการมีโทรศัพท์สองเครื่องอะ มันถ้าหากว่าอธิบายที่มาของสองเครื่องไม่ได้ อันนี้อันตรายกว่าเดิมอีกคืออยู่ๆสมมุติว่าเธอพกโทรศัพท์สองเครื่องแล้วก็จะแบบ
น่าสงสัย แล้วเธอก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าว่าเรามีโทรศัพท์เบอร์ที่สองอะไรอันนี้คือเรื่องใหญ่
พกสองเครื่องทำไมเออ อันนั้นคือถ้าอธิบายไม่ได้
อืม
แต่ถ้าเมื่อกี้บอกว่าเอามาเป็นเรื่องเรื่องงาน
อืม
อ่ะ อันนี้เอาไว้ติดต่อแบบ media agency อันนี้เอาไว้ติดต่อแบบเป็นเบอร์แยกส่วนตัวนะ อันนี้ก็จะเข้าใจถึงการมีอยู่ของโทรศัพท์สองเครื่องทันทีแล้วก็สองเครื่องนี้สามารถถูกใช้ในการเป็นคนละคนกันได้แบบง่ายดายวิธีนี้ก็จะง่ายขึ้น
อ่า อืม ทำไม พูดไปพูดมากลายเป็นเหมือนกับชี้โพรงให้กระรอกไปแล้ว
เฮ้ย <laughs> ไม่อันนี้ก็จะได้แบบสองสองทางไง
เริ่มเยอะ เริ่มมีเทคนิค
คือบอกว่าเรารู้ว่ามันทำได้ แล้วเราก็จะได้แบบดูว่า เฮ้ย อีกฝ่ายนึงกำลังทำหรือเปล่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แต่การที่ต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องมานั่งไล่หาว่าเขามีสองตัวตนไหมอ่ะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อยเนาะ มันแปลว่าเราไม่ได้ไว้ใจเขามาตั้งแต่ต้น
เออ แล้วถ้าจะเช็คจริงๆเช็คได้ยังไงว่ามีกี่ account กันแน่
โห มันต้องเป็นคนที่ละเอียดมากๆ ละเอียดพอที่จะแบบเหมือนกับสังเกตทุกเม็ดเลยอะ เหมือนแบบเธอบอกว่าเธอจะแชร์ภาพที่นี่ ทำไมวันนี้ไม่เห็นมีใน Facebook นี้ อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
หรือว่าแบบวันนี้เห็นเล่น Facebook ทำไมไม่เห็นความเคลื่อนไหวแบบที่เราสามารถมองเห็นได้
โอ้ซึ่งแบบซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันเนอะ
ไม่ใช่เรื่องง่าย เออ แต่มันก็ต้องสังเกตเยอะๆมากๆ แบบอยู่ด้วยกันก็ต้องแบบเหล่ว่าเล่น Facebook เครื่องไหน ไอ้ Facebook ไหนที่ใช้กับเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม ขอ password Facebook อะไรอย่างเงี้ยหรอ
อันนั้นอาจจะยาก เออ มันเป็นแบบก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวไปแล้ว คงไม่มีใครจะอยู่ๆขอ password Facebook หน่อยให้ไหม ก็ไม่ให้
ไม่ให้
เออ มันต้องแอบสังเกตเอาเองว่าโทรศัพท์สองเครื่องที่เขามีสมมุติใช้สองเครื่องหรือแบบการอยู่บน
อืม
Facebook ของเขา เพื่อนต่างๆทั้งหลาย เพื่อนน้อยไปหรือเปล่า ทำไมแบบ มันไม่ค่อยมีเพื่อนมาเม้นหรืออะไร ทำไมมีแต่เพื่อนเราวะ
เออ
<laughs> มาเม้น อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องน่าสงสัยละ อืมเธอว่าไง
อืม คิดว่าเรื่องยากเป็นเรื่องยากจริงๆที่จะเช็คได้
คือยากทั้งการสร้างโลกซ้อนสองโลก แล้วก็ยากทั้งการที่จะเช็คถ้าหากว่าสร้างได้แล้ว
ถูก
เขาก็ทำมาได้เป็นสิบปีเลยนะ
อันนี้เรียกว่าเป็นกรณีพิเศษมากๆแล้วกันเนอะคือที่ที่เราตกใจคือเรารู้สึกว่าทำได้ไม่พอเป็นดาราด้วยถ้าสมมติเป็นคนธรรมดาทั่วไปทำเนี่ย
เออ เออ อะฮะ
อาจจะไม่ได้รู้สึกว่ายากขนาดนี้
อะฮะ
นี่เรารู้สึกถึงความยากเลยว่าเป็นดาราด้วยต้อง maintain เรื่องนี้ให้ได้ด้วยเนี่ยเพราะว่าไปไหนคนก็รู้จักแล้วก็อยู่กับอยู่กับผู้หญิงก็มันก็ต้อง
ถูก อืม
public อยู่แล้วถูกป่ะมันไม่ใช่ว่าเราจะอยู่กับกับเขามีแฟนไม่ใช่ว่าจะต้องเจอกันในที่ที่แบบคนอื่นไม่เจอ
อืม
ก็คนอื่นก็ต้องเจออยู่แล้วมันมีโอกาสที่แบบว่าไอ้คนนักข่าวบันเทิงบ้างจะแอบถ่ายบ้างคนธรรมดาทั่วไปแฟนคลับบ้างจะเข้ามาแล้วแฟนคลับก็เป็นแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับที่มีกลุ่มอยู่แล้วอะ
มีเหตุมีผล อือฮึ อือฮึ
แฟนคลับก็จะตามพอเจอเนี่ยเขาก็ต้องสงสัยแล้วแหละว่าอ้าวเฮ้ยทำไมมีกับอยู่กับผู้หญิงสองคนอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบเป็นกรณีพิเศษมากๆที่ทำได้สำเร็จแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆที่จะทำได้
อืม ถึงกับเราต้องรีบมานั่งคุยเพื่อวิเคราะห์กันเลยว่ามันทำยังไงได้บ้างวิธีการที่จะสร้าง Facebook สอง Account
<laughs> อืม
ซึ่งนั่นแหละก็เห็นแล้วว่าทำได้ ส่วนจะทำได้เนียนแค่ไหน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความแบบความความสตรองของแต่ละคนด้วยว่าไม่ไม่หลุดไม่หลุดเออสมมุติว่าแบบมีอยู่กับผู้หญิงคนนึงแล้วเขาก็มีเพื่อนมาทักก็แบบเฮ้ยวันก่อนแท็กรูปไปไม่เห็น
ความรอบคอบด้วยเนาะ อืมอืม
approve เลยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าเอ้ยไม่เห็นมีใน account ส่งมา account ไหนอะอะไรอย่างเงี้ยเออหลุดหลุดไม่ได้ไม่ได้ห้ามหลุดเด็ดขาดจะต้องแบบเป็นคนที่
อ่าหลุดหลุดหลุดปากอ่า
strong พอสมควรแต่ไม่ว่าจะยังไงนะคะก็เป็นเป็นกำลังใจให้
อืม
กับทุกคนที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้เพราะว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะแบบผ่านพ้นไปได้แบบไม่มีบาดแผลเนาะ
อืม
อืมแต่คนทั่วไปอย่างเราก็ก็มาได้ความรู้เพิ่มเติมว่ามันสามารถที่จะสร้างโลกใหม่ขึ้นมาได้แต่ถามว่าควรทำในแบบจุดประสงค์นี้ไหมก็ไม่ควรเพราะว่ารักใครแล้วก็ต้องจริงใจกับเขานะคะ
อืมอะไรที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตก็จะอยู่บนอินเทอร์เน็ตตลอดไปนะครับนี่คือ Vantage Point ของวันนี้ครับคิดเห็นอย่างไรนะครับทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้ครับ